เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft อีกแล้ว เป็น Minecraft เอ่อเอาชีวิตรอดนะครับ อี พี ที่สอง และเป้าหมายหลักของ part นี้เราก็ยังจะตามหาที่สร้างบ้านอีกเช่นเคยนะครับผมว่าตอนนี้เราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วล่ะ ตอนนี้เป็นตอนกลางคืนนะผมเลยจะทำการนอนนะแต่มันนอนไม่ได้ และนี่ก็คือตัวการของการที่เราทำให้เรานอนไม่ได้นะครับผมเลยจะการ สั่งสอนมันไปหนึ่งทีนะครับเปี้ยเลย จากนั้นผมก็นอนหลับนะครับผม ตื่นเช้ามาผมก็ทำการเก็บของนะครับ แต่ดันมีคนคนรวยคนนี้นะครับจะมาล่อผมนะครับผมจึงการเก็บมันไปแถมได้ชุดเกราะทองมาด้วยเนี่ยเป็นไง แต่ก็ใส่ชุดเกราะเหล็กของเราดีกว่านะครับ สงสัยว่าไอ้ชุดเกราะทองมันจะเป็นหัวหน้านะครับลูกน้องมันตามมาล้างแค้นไม่หยุดเลยครับ ตอนนี้ผมก็โดน creeper ระเบิดนะครับของตกเต็มเลยแถมยังมีลูกน้องมาอีกสองตัวนะมันจะลุมตีผมนะครับ แต่ผมก็ไม่กลัวอยู่แล้วผมเลยสู้กับมันด้วยท็อตไฟนะครับทำให้มันตายไปหนึ่งตัวแล้วผมก็ตายตามมันเลย หลังจากที่เกิดใหม่ผมก็ตายอีกรอบหนึ่งนะครับผมจึงรีบทำการเก็บศพของตัวเองแล้วก็ขนสัมภาระทุกอย่าง หนีไปจากที่นี่นะครับอยู่ไม่ได้แล้วเตียงกูก็โดนระเบิดไปแล้วผมเลยสับตีนแตกครับหนีเลยไม่อยู่แล้วครับ เดินไปเดินมาก็มาเจอแตงโมพี่เต้นะครับแล้วก็ฆ่าหมูไปด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็มาพายเรือเออเจออะไรวะเนี่ยป่า jungle อีกแล้วแถมรอบนี้มีไม้ไผ่อีกต่างหาก ไอเราก็คิดว่าตรงนี้จะถูกใจก็เลยทำการขึ้นฝั่งขึ้นไปที่จะตั้งแคมปิ้งที่นี่ไปเลยเอาที่นี่ไปสร้างบ้านมาเลยแล้วกัน หลังจากที่ย้ายมาจากตรงนู้นแล้วมันอยู่ไม่ได้นะ ทำการวางสัมภาระทุกอย่างนะครับ ทั้งเตาเผากล่องและก็โต๊ะคราฟนะครับ หลังจากนั้นผมก็ทำการเก็บของทุกอย่างนั่นแหละเก็บไว้ในกล่องนะ หลังจากที่รู้ตัวว่าป่า jungle มันอยู่ด้วยตัวคนเดียวไม่ได้ผมจึงทำการเรียกพรรคพวกขึ้นมานะครับเอาจริงๆก็เรียกมาใช้งานนั่นแหละเอาให้มันหาอาหารให้ผมนะครับ ภารกิจต่อไปของผมนั่นก็คือการสร้างบ้านนั่นเอง แล้วผมก็เลือกวัสดุโดยเอ่อเลือกเป็นไม้ไผ่นะครับแล้วแม่งตัดยากชิบหายเลย มันก็มีเยอะนะผมก็เลยเลือกเป็นไม้ไผ่นะครับ ตัดเสร็จก็ทำการปลูกด้วยนะครับเพื่อการเจริญเติบโตทางธรรมชาติครับดังนั้นเราก็มาทำการทำการคราฟบล็อกนะ แล้วก็ไปเจอหมาเฮ้ยทำไมมันเร็วจังวะเฮ้ยมึงตัดที่อะไรเนี่ยเลยทำการจะเอากระดูกมาเทหมาแต่กดผิดไปกดตีมันก็เลยจำใจต้องฆ่ามันนะครับท่านผู้ชม เออเออมึงมึงสูบซาที่ไหนมาเนี่ยไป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 กูไปสูบ เราจะทำการสร้างบ้านแต่หันไปเจอ Enderman ที่กำลังนั่งเรือ เอ่อ นี่ละแกะที่นอนใหม่ของผมนะครับ หลังจากที่ที่นอนอันที่แล้วโดนโดนระเบิดไปก็เลยยังไม่มีที่นอนนะตอนนี้ ผมคิดว่าจะสร้างบ้านโดยการยื่นออกไปจากจากฝั่งครับยื่นไปทางน้ำนะครับ เพราะว่าจะเป็นการปลอดภัยมากเลย เพราะเราอยู่บนน้ำไง ปลอดภัยใช่ไหมล่ะ ใช่ ก็สร้างไปเรื่อยๆนะครับ จะทำการต่อบล็อกออกไปอีกนิดหน่อย แล้วก็ไปทางขวาห้าไปทางซ้ายห้านะครับท่านผู้ชมก็เป็นห้าคูณห้า ห้าคูณห้าเท่ากับสิบ ไม่ไม่ใช่ แวะตัดขนแกะสักนิดหนึ่งแล้วตอนนี้เราก็ได้เตียงแล้วครับ ผมจึงทำการรีบคราฟเตียงเพื่อที่จะมา save นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันตอนกลางคืนถ้าผมตายผมก็เกิดไหนไม่รู้เราเดินมาไกลเกินไป ทำการหลับ ใช่กูหลับอยู่ เอาเฮ้ย หลังจากตื่นนอนผมก็ทำการสร้างบ้านต่อนะครับ แล้วก็มีคนที่ไหนไม่รู้มาสอยผมร่วงน้ำเลยตอนนี้ หลังจากนั้นผมก็ทำการจัดการมันเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ตัดไม้ เพราะว่าไม้สร้างบ้านไม่พอนะครับ แล้วก็ตัดไม้ ตัดไม้เสร็จก็สร้างบ้านต่อ นั่นแหละ ลุย หลังจากที่เราวางฐานบ้านเสร็จแล้วเราก็จะมาทำบันไดทางขึ้นให้มันสะดวกสบายสักนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มาเอ่อ ปลูกเสาบ้านนั่นเองครับสี่เสาด้วยกันนะครับ เสาละสามสามสามดอกสามสามสามบล็อกเออ แล้วก็วางฐานบ้านที่เป็นฐานบ้านจริงๆนะครับ วางไปเรื่อยๆนะครับ พอวางเสร็จก็รู้สึกว่าไม่ค่อยพอใจก็เลยวางเพิ่มอีกหนึ่งชั้นไปเลย นั่นแหละทำเพื่ออะไรวะ แล้ววางต่อไปเรื่อยๆก็วางเสร็จก็ต้องมาทุบข้างล่างอีกเพราะว่าแม่งเตี้ยชิบหายเลย ทุบเสร็จแล้วก็เอาสแลบปิดให้ครบทุกด้านนะครับ เป็นอันเสร็จยังไม่เสร็จสิ้นเว้ย ติดสแลบไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ต่อจากนั้นก็มาทำการวางพื้นบ้านนะครับท่านผู้ชม เอ่อพื้นบ้านนั่นแหละ วางไปเรื่อย พอวางเสร็จก็ดันไม่ถูกใจเปลี่ยนเป็นไม้อย่างอื่นแทน กูละเซ็งเบื่อ วางต่อไปเรื่อยๆ หลังจากปูพื้นบ้านเสร็จแล้วเราก็มาตั้งเสาบ้านเลยนะครับท่านผู้ชมเพื่อจะทำการติดกำแพงนั่นเอง ตั้งสูงสี่บล็อกแล้วก็วางกำแพงบ้านไปเรื่อยๆนะครับ วางกำแพงบ้านเสร็จแล้วต่อไปที่จะทำก็คือการขุดรูเพื่อให้ประตูนั่นเองประตูบ้านนะครับ ก็ทำการไปคราฟประตูมาวางครับมันเหลืออยู่สองอันผมก็เลยไม่รู้จะไว้ไหน ก็เลยติดไว้อีกสองอันเพื่อเป็นความปลอดภัยของบ้านเรานั่นเอง หลังจากนั้นก็จะมาตกแต่งประตูทางเข้าสักนิดหนึ่งนะ แล้วก็ทำการวางบล็อกไปเรื่อยๆตกแต่ง วางตกแต่งจนเสร็จก็จะได้แบบนี้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้บ้านเราก็เหลือหลังคากับ เอ่อติดกระจกนะครับส่วนหลังคาที่ผมจะใช้เป็นใบไม้ก็เลยไปตัดใบไม้ที่ป่า jungle มานะครับ ทำเป็นหลังคาบ้านนั่นเอง ตัดเสร็จก็มาวางหลังคาบ้านเลยนะครับวางไปเรื่อยๆอย่าไปเครียดมาก เอ่อทำการวางหลังคาบ้านเลยนะครับ ทีนี้ผมก็ให้คนผู้ชมได้ดูกัน วางหลังคาบ้านที่ที่ดีที่สุดครับ ที่ผมเคยทำมาเลยแหละ แล้ววางหนึ่งชั้นไม่พอต้องวางสองชั้นครับวางต่อไปเรื่อยๆครับ วางต่อไปเรื่อยๆนะครับ วางจนบล็อกหมดกันเลยทีเดียวเชียว แล้วไปตัดบล็อกมาเพิ่มเพิ่มมาวางนั่นเอง เสร็จแล้วครับหลังคาบ้านของเรานะครับปลอดภัยหายห่วง หลังจากที่ผมใช้พรรคพวกไป หาทรายมาเผาเป็นกระจกก็เลยเอากระจกมา ติดที่บ้านนั่นเอง เราทำทางขึ้นสักนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ้านเราจะไม่มีทางขึ้นนะ เราทำการติดกระจกนะครับ ติดกระจกกันเลยลุย ทำการติดรั้วรอบบ้านสักนิดนึงเพื่อกันกันตัวอะไรตกเข้ามาหรือเราตกเข้าไปนั่นเอง ติดไปเรื่อยๆนะครับติดจนเสร็จ แล้วบ้านที่ได้ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะท่านผู้ชม ผมก็จะทำการย้ายสัมภาระเข้าไปในบ้าน แล้วจะดูเหมือนมีคนจะอิจฉาที่ผมจะกำลังจะย้ายของเข้าบ้านเลยก็เลยจะมาขโมยของผมผมจัดการไปเรียบร้อย มาทำการย้ายของเข้าบ้านนะครับ นี่มันกล่องเก็บขยะเปล่าวะเนี่ย นี่ครับแล้วก็เอาเตียงจากข้างล่างมาวางไว้ข้างบนนั่นเอง ในการเซฟไว้ข้างบนนะครับ แล้วทำการนอน ตื่นเช้ามาก็มาเจอแมงมุมกับ skeleton ผมเลยจัดการสั่งสอนไปทีนึง และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Minecraft เอาชีวิตรอดของผม episode ที่สองนั่นเอง ถ้าท่านผู้ชมชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วไปแล้ววะ